รูบร้บัตรเปนก่อนนะคะค่ะนร้อหร5า้นล้างคือด้านในนะคะแล้วก็แพนด้าปิดนะคะแพนดาปิดช่สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้หญิงอยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่พาเด็กๆมาดูสวนสัตว์นะคะตอนนี้นะคะแพนด้าเขาไม่ได้เปิดให้เข้าชมนะคะเขาปิดปรับปรุงนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันค่ะ อยาโอ้ตอนนี้เขาจัดเป็นสวนดอกไม้สวยมากเลยค่ะทุกคนโอ้โหน,นี่น้ำนะหวานที่มีพวกข้าวหน้าแป๊บนึน่งแป๊บมาสปอร์ตน,น,น,นะครับเด็กๆนะฮะอยากถ่ายรูปกมกาสปอร์ตเจอได้เลยนะครับอีกสักครู่มาสปอร์ตจะไปพักแล้วนะ พี่จะไปพักกันแล้วนะครับอ่ะไปนี่เขาจะมีโถนุ๊กแก้วด้วยนะตกใจตกใจท่านป้อนตัวไหนว่ะท่านเลยนะครับ เข้ามายืนนะฮะผู้ปกครองพาน้องๆเข้ามายืนถ่ายรูปใกล้ๆได้นะฮะ<ด>วะมาถ่ายรูปกันก่อนได้นะฮะี่ยิ๋ว่ใกล้ๆถ่ายรูปได้เลยในะครับกันก่อนเนาะพื้นที่ของเรานะครับมีโดยทั้งหมดประมาณ531ร้ยไร่ 80%เป็นะครับเป็นทางขึ้นเขาลงเขาตลอดยังไงจับพนักพิงจับน้องๆกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยนะฮะก็มีไกด์ไลน์บอกตามนะตรงนี้นะครับจุดไหนที่ท่านไม่ลงเราจะถือว่าท่านสละชีวิจุดนั้นไปเลยนะครับปัดไปเดิมไม่ผ่านไปที่เดิมอีกแล้วนะครับอนี้ส่วนต่อมาครับผมสัตว์สวนแอฟริกานี่เป็นนโยบายใหม่ของสวนสัตว์เราพาเข้าไปชมทางด้านในเลือยนะครับมีริการี่มาใหม่ใช่ใช่ันี้ใหม่ ตอนนั้นที่เรามายังไม่มีโอ้ยแต่เรื่องของเงินะครับก่อนที่จะไปถึงที่ยาของเราเป็นตัวแคทนะครับวันนี้เป็นตัวเดียววของเราแล้วเนาะเรามีทั้งหมดกันสามตัวนะบอกละตัวเราจะใช้เวลาส่วนมากในการอยู่ในน้ำนะเพราะเป็นสัตว์ที่น้ำหนักตัวน่าจะเยอะนะครับเลยใช้น้ําเป็นในการดึงน้ำหนักตัวเราเองส่วนด้านหน้านะครับที่น้สัตว์ที่มีกระดูกสันคอยาวที่สุดในโลกเลยนะครับผมแต่เขาจะไม่มีกรอบเสียงนะฮะเราจะไม่เคยได้ยินเสียงของเขาเลยนะครับ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn นะครับอยู่ทางด้านในนะครับมาลายตัวสีขาวๆนะฮะขาวยาวๆนะครับอ่านั่นนี่เป็นนกกระจอกเทศนะครับสำหรับนกกระจอกเทศนี่ถือว่าเป็นนกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับแล้วก็วิ่งเร็วที่สุดในโลกด้วยนะครับแต่ว่าเขาไม่สามารถขึ้นบินได้นะสำหรับนกกระจอกเทศเรานะครับแต่เขาบินไม่ได้นะอาะค่ะน่ารักนี่อะไรนันน่ะร้อนร้อนเปิดเปิดแอร์เปิดมาแปดเอาไปก่อนเฮปแล้วกันนะค่ะม่ต้อง โชว์คนอื่นน่ะอ oh. ๋อปามิงโก้กางปีกโชว์ื oh. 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 Wow. ่อ yeah, กี oh. ้ท okay, ี่หนูไปดูมาใช่ไหมคะใช่ว้าวเฮ้ปีกอะไรเนี่ยปีกวางีหมวานพี่วางวางงูนอนในทุ่วางครับตอนนี้หนูอยู่ไหนคะตรพาเพื่อนเพื่อนมาเที่ยวที่ไหนคะสวนสัตว์เชียงใหม่ใช่ไหมคะใช่ค่ะเหนสัตว์เชียงใหม่ขวามือนะครับจะเป็นสิงโตขาวของเรานะครับสิอเหรอ นะครับพาน้านองๆหนูไปเสริมสร้างการเรียนรู้จินตนาการใหม่ๆนะครับเดินชมโลกใต้ใน้ำของเราก็าเป็นอย่างไรนะครับก็จะเป็นทั้งปลาน้ําจืดน้ําเค็มนะครับให้บรรยากาศนเยอะเลยนะครับทางด้านในทั้งปลาฉลามนะครับเยอะแยะปลาทะเบตัวใหญ่ๆทางด้านในเลยนะครับผมอันนี้อะไรเขาก็้าได้อีวนหน้าเขียวนี่ไงนี่ไงอีกวกน,น้าเขียวเนี่ย ที่บ้านเราอ่ะนีไ่ไงเต่าเต่าคอยาวอะเต่าคอยูเต่าญี่ปุ่นเต่าญี่ปุ่นเป็นระบบนิเวศของป่าโกงกลางนะคะเหมือนที่บ้านเราที่จันทบุรีใช่ไหมคะลูก อะไรพวกแบ่เดียว นี่อ่ะอยน่าจะหลายวันเลยครับปลาช่อนอันนี้ปลาบูเนี่ยนเนี่ยเนี่ยโซซานแต่แม่ปลาบูปลากรายก็เนี่ยปลากรายที่ใช้ทำทอดมันปลาต้างปลาลวดปลาตั้งปลาล่วงตลัดอันนี้เป็นปลาปอดแอฟริกันตะวันตกขาน้าดูตุ๊นตุ๊ก Terima kasih telah menonton ไม่ถอดไม่ถอดไปสวัสดีครับดี่ยันสวัสดีค่ะนี่ัวี่น่ปลานีปลาเทวดาตากุเลยฮะ<แ>ปลาเทวดาตากุเลยหรออืมตากล้องเอ้ยนี่ไงชื่อชีนี่ยสติ๊กเนี่ยเรามีปลาสติ๊ปาปลาบั่นโ ปลาผีรำน่ากลัวอาใส่ให้น้อนงดูหน่อยปลาผีน่ากลัวหนูกลัวปลาผีเนี่ยนี่ไงนี่ไงงูใช่เลยนี่นี่ตาเขามองมาทางนี้ด้วยนี<ๆ>่ด้วอันนี้งูเขียวงูเขียว,ยวต้นไม้ สลามินเด์อะอุ้ยนี่ตเตองปลาไหลเผือกี่ไอ๋อี่ไงาี่ดาีาเต่าาลีี่อ่ะามจิปลาฉลามกบลูก อไหนะนั่นน่ไหนเห็นไหมมีปลากระเบนด้วยนะกุ้งล็อสเตอร์เขากำลังโชว์ให้อาหารปลากันอยู่นะคะตอนนี้ลงมาดูไม่ดูเลยมีคนอ่ะตรงี้มีตักประดาน้ำ ไปเ,เป็นตัวใหญ่มากเลยค่ะม,มาแม่อุ้มดูถึงไหม,มน้หายใจออกสีตาเตวามาแล้วเนี่ยรอนั่นยังไง นี่ยนีตัวใหญ่เนี่ยตัวยักษ์อ่ะเขาเป็นป่าป่าปากเขาเหมือนนกแก้วเลยอ่ะนกแก้วป่าแก้วตัวยักษ์นี่เขามาหาหนูแล้วอุ้ยสวัสดีสวัสดีเพื่อน เห็นไหมปลาไหลอ่ะแม่นะายเนื้อมันเป็นปลาอะไรอ่ะเป็นกระดูกเขาเรียกอะไรก้างก้างของมัอะไรที่มันเป็นกระดูกใช่ค่ะมันเียกว่าชื่อแบบอะไรปลาช่อนอเมซอนลูกโอ้โหตัวใหญ่มากเลยไหนหนูลองยืนกับปลาช่อนสิว่าใครตัวใหญ่กว่าโอ้โหเนี่ยตัวใหญ่มากเลย โอ้มันตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอนี่ที่เป็นสีแอกันะเป็นสีของเขาลูกตรงนี้จะเป็นโซนปลาน้ำจืดแล้วปลาบึกกับปลาบึก,กไหนอู้หตัวใหญ่จังปลาบึกเขาเป็นปลาปลาบึกเขาเป็นปลาอู้หตัวใหญ่มากมมมมใกล้ๆเนี่ยค่ะตัวใหญ่จังปลาบึกปลาอะไรอ่ะเฮลู้ปลาบึก มาหาแม่แล้วเขามาให้แม่ถ่ายรูปอุ้ยเขามาโชว์เลยว้าวไม่ไม่แม่ถ่ายคนบนนั่นไงป่าอะไรอ่ะปลิกจังหน่เขาออกไปแล้วใ่ะบ ปลาบึงไช่ปลาสวายเไม่มนนมนไมอนั่นไงลูกปลาช่อน Amazon อเมซอนอ่ะที่เมื่อกี้หนูไปดูมา แล้วเนต่าเต่าเต่ามันมีสีคะอะไรนะเต่างอยใหญ่มากนี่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 เห็นไหตัวใหญ่มากเลยเพราะเป็นสตาอีกแล้วนี่นี่นี่ตัวที่สองมาแล้วเพาเป็นสบาราอีกแล้วอ่ะค่ะปลาช่นอเมซอนตัวใหญ่มาแล้วใช่ๆๆขอความร้อนหน่ยหรือถ้าเต้นมนเต้นข้าอะไรเ่ยมันชนเนื้อลงสับเนื้ออย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมีไดนัสาวด้วย ไดโนเสาร์ด no. ้วยนะตัวสีเขียวส่วนน้ำตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับจะเปิดเมื่อไหร่เราก็จะแจ้งในสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ไงเป็นบ้านของโคอาล่าอันนี้เป็นบูมแบรงนี่เขาต้องอยู่ในป่าไม่ใช่เหรอนี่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  เขากินใบไม้อยู่เห็นไหมคะนี่เนี่ยค่ะเขาอยู่ในใบไม้เนี่ยเขาหลับอยู่นี่เขาแอบอยู่ในพุ่มนี้หนึ่งตัว ีไม่ใช่ลุกเขาใช้มองอย่างนี้ลุกเขาใช้วางอย่างนี้แล้วก็มองเห็นไหมเป็นแว่นขยายแม่อุ้มไหมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชนะคะอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะตรงนี้จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากสำหรับเด็กๆเลยนะคะชีวิตของแมลงปอนะคะอุ้ยดูสิ ี่เมียแคทเมียแคทเป็นเพื่อนพักทีมใช่โอ้แม้แต่บันไดก็ยังมีความรู้ให้เด็กๆด้วยนะคะนี่ <c oughs> <c oughs> อันนี้เป็นอะไรนะดองงูคะ่ะลูกอย่าไปจับลูก <c oughs> น,นี่ไงไขน่นกกระจอกเทศที่เมื่อกี้หนูเห็นนกกระจอกเทศตัวใหญ่ะคะ่ะ นี่มันเป็นไก่และนี่เป็ดนี่นกเม่นนี่อ๋อเนี่ยขนเม่นเนี่ยอย่าไปจับลูกอย่าเอาของอะไรอ่ะอันนี้ขนของนกกระเรียนลูกนกว่าโอ้นกว่าขนยาวขนาดนี้เลยเหรอใช่ใช่นี่นกกระเรียนเนี่ยลูกโอ้โหดูเขากางปีกโอ้โหโอ้ยเสือ ค่ะมีเสือมีจระเข้พี่เขาถ่ายรูปอยู่รูปนี่ไงนี้นีเสือปะจระเข้อันนี้ของจริงค่ะอ้หเป็นโครงกระดูกของช้างพังสมบัตินะคะเนี่ย บอกเพื่อนๆเลยไปค่ะไปดูเพนกวินกับทับทิมกันค่ะนั่นไหมอไหเห็นไม่ดุเพนกวินเชปีตรงนี้กันปีทานไปกนอะแล้วก็จำกับอาคอด่อ๋อหนูก็อยู่ในบ้าน่อีเก็บไหมกระตานยแล้วตัวเล็กจังนี่นี่ๆนี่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  แสดงว่าคน,น,นาอชอบคนนี่มาโชว์ใหญ่เลยผมมีหลายตัวเลยนะต,ต,ต,ตัวนั้นมันก็นอนูตัวดวีนี่เลยนะตัวสองสามเจ็ดแปตัวเนยโอ้ยเนว่ายน เเออมันเหมือนเป็ดเนี่ยคุยปอเลยแผ่นกกนัน้นมันเป็นอะไรอ่ะถ้าใส่เอาไว้ลูกก็นับจำนวน นี้มันไม่ต้องหรอคะเหมือนเขาใส่ไอัวลูกป้องกันไม่ให้เขาหายอ่ะเวลาถ้าเขาหายไปแล้วคนเขาก็จะได้ตามหามาถูกคุ้แม่คุณแม่ ต้องคนเดียวสามตัวเหรอไม่ต้องหลายตัวเอ้ยโอว์โอ้ยโอ้ยมันแค่มันแค่กระโดดไปดูเพื่อนนะค่ะปลาโลวว่าหน้าอยู่ในทะเลพี่มันปลาอะไรเนี่ยอันนี้ปลาอะไรเป็นปลาน้ำจืดมั้งเนี่ย สวัสดีคอด้านหน้านี้นะครับก็จะเป็นทางลงเขาลาชันนะกวบารีนะครับ เดี่ยตัวนี้นะครับอาศัยอยู่ตำหน้าผากินต่ำหน้าผานะครับสามารถเดินไต่หน้าผาที่เฉียงได้ถึงประมาณ4 5องศาเลยนะครับครับคาบี巴านะครับหนูเชนนี้นะครับโตเต็มวัยนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ที่ประมาณ40-50กิโลกรัมเลยนะครับเป็นสัตว์พันธุ์แทะขนาดใหญ่เลยนะครับหนูยักษ์คาบี巴านะครับตรงนี้อ๋อตรงนู้นนะครับด้านบนเลยนะครับ นี่เป็นช้างเอเชียครับตัวนี้เป็นเพศเมียนะครับอ๋อเดี่เขาเดินโชว์อยู่ชืงชโยนะครับตัวนี้เป็นช้างเมียกว่าช้างงโยนะครับช้างเอเชียนะครับเพศเมียนะครับจะไม่มีงานะครับนั่งดูได้เลยนะครับเขาจะมาโชว์แล้วนี่เขามาโชว์น้อง ตรงนู้นนะครับถ้าเั้นท,ท,ท่านไหนที่ยังไม่ได้ดูไม่ได้ชมนะครับ<ส><ญ>เดี๋ยวหลังจากไปลงรถนะครับจุดสุดท้ายก็สามารถเดินเข้าไปดูได้นะครับเห็นที่โปพูดไปมั้นะครับ<ด>ที่โปเป็นสัตว์บกนะครับเป็นส่วนไซส์มือด้านบนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหมีอนะครับญญกลางก็จะนอนนะครับม้านะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นนกอีโมนะครับนกอีโมนะครับนกชิลนี้นะครับบินไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าปิดเล็กนะครับปิดเท่าแค่ฝ่ามือโคนเท่านั้นเองนะครับตัวแดงนะครับขนานี้เจ้าหน้าที่ก็จะไล่เก็บเป็นบางส่วนแล้วนะครับดูค่ะดูที่ปากได้มปากทีนี้ไหมได้ ดูค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องลาไปก่อนนะคะหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะคะไว้พาไปเที่ยวใหม่นะคะอย่าลืมช่วยกดไลค์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะคะสวัสดีค่ะไม่ไปเพื่อนๆยังลูกบ๊ายบายน้องเพชรบ๊ายบายยังสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะอย่าลืมกดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูรับทิ้ด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ